เกมที่เรารักแต่ GM ไม่รักเราเลยนะครับมาเดี๋ยวเรามาคุยต่อนะฮะห่างหายกันไม่นาน อย่างแรกเลยดูกิจกรรมนี้ชัดเจนนะ guild rank guild rank ชัดเจนนะ guild rank นะครับเดี๋ยวก่อนที่จะเริ่มคลิปเนี่ยผมอยากเอ่ยปากก่อนเลยนะครับว่าส่วนตัวเนี่ยผมรักเกมนี้เนาะดังนั้นก็เลยแบบยังหมั่นเข้ามาดูยังนู่นนี่นั่นแบบมันยังหลุดอยู่ไหมมันยังมีปัญหาอยู่ไหมมันจะเล่นได้หรือยังสามารถเติมเล่นได้แล้วหรือไม่นะครับแต่หลังจากที่ไปอ่านกันในไลน์กลุ่มนะอันนี้ผมเอาตัวอย่างคร่าวๆให้ดูหลังจากอัปเดตเมื่อวาน ดูจากรูปนะครับภาพแม่งเป็นเงี้ยส่วนอาการเด้งหลุดมีเหมือนเดิมนะครับแล้วก็บางคนเข้าเซิร์ฟไม่ได้เล่นได้30นาทีหลุดออกหลุดออกอยู่แบบนั้นก็เอาเป็นแบบนี้แล้วกันนะครับคลิปนี้สิ่งที่ผมจะทำแล้วก็ ก่อนที่จะบอกก็คืออยากแนะนำเพิ่มนิดนึงเนาะถ้าใครอยากระบายก็ใต้คอมเมนต์ได้เลยผมเข้าใจ <laughs> ผมโคตรเข้าใจเลยเนื่องจากว่าเป็นคนหนึ่งที่อยากเล่นเหมือนกันแต่เหมือนตัวเกมมันไม่อยากให้เราเล่นยังไงก็ไม่รู้อะเนาะโอเคงั้นเรามาคุยกันเลยดีกว่า อย่างแรกนะครับในส่วนของเมื่อวานเนี่ยตัวเกมบอกว่าจะมีในส่วนของ PIWI หรือแจกเหรียญให้ มันมีปัญหาตรงที่ว่าอย่างบางคนเนี่ยในส่วนของ rank guild เนี่ย rank guild นะครับคือติดอันดับแต่ปัญหาก็คือว่าติดอันดับ top อ่ะพอติดเสร็จปั๊บเนี่ย มันต้องได้ของใช่ป่ะแต่ปัญหาก็คือว่าได้ไม่ตรงตามที่คุยกันไว้อ่ะงงว่ามันไม่เหมือนกันที่คุยเอาไว้อ่ะเช่นยังติดอันดับ1ใน10ป่ะผมจำไม่ได้1 10หรือว่า1 20ประมาณนี้แหละจะได้อยู่ที่ประมาณ 2,000 เหรียญ PIWI ประเด็นก็คือว่าพอหลังจากกิจกรรมผ่านแล้วพอโอนให้กับ ผู้เล่นอ่ะเสือกโอนให้แค่100เดียว200แต่ที่คุยกันไว้เนี่ยคือให้ 2,000 นะประเด็นคือตอนนี้มึงยังมีหน้ามาจัดรอบ2อีกเหรอคือรอบแรกอ่ะ ให้ยังไม่ครบเลย เคลียร์ไหมแล้วเดี๋ยวทีนี้เราต้องมาคุยเพิ่มเติมนะครับสำหรับไอเหรียญ PIWI เนี่ยผมอยากให้ สำหรับหลายๆคนที่ตามไม่ทันเนาะผมบอกงี้จะได้ตามกันทันแล้วกันนะครับ เหรียญ PIWI ต้องคุยก่อนว่ามันเป็นแนวคริปโต ทีเนี้ยผมไม่ได้โทษคริปโตนะแบ่งแยกก่อนนะ ส่วนใหญ่เนี่ยไอคริปโตที่ตัวเกมจะเข้ามาทำเนี่ยคือมันเป็นเหรียญของตัวเกมเพวิทครับเนื่องจากตัวเกมเนี่ยผมส่วนตัวที่ผมมองนะว่าเกมมันอาจจะเปิดเกมใหม่ขึ้นมาซึ่งอาจอยู่ในค่ายของเพวิทนั่นแหละ ปัญหาของมันก็คือว่าไอเหรียญเนี่ยมันมีราคาขึ้นลงอยู่ตลอดเวลาและเหรียญเนี่ยตัวเกมบอกว่ามันจะแจกให้เยอะ เอาล่ะทีนี้เรามาคุยก่อนว่าไอเหรียญเนี่ยมันเป็นการเสกขึ้นมาเนาะแต่ว่าปัญหาของมันก็คือว่าเหรียญมันมีขึ้นลงเหมือนหุ้น แล้วทีเนี้ยมันมีการเทขายกันด้วยนะครับการกักเก็บกันอะไรอย่างเงี้ยผมเลยแนะนำว่าเป็นไปได้ถ้าได้มาขายให้เรียบ อย่าเอาไว้นะครับขายไปเลยเนาะประเด็นคือถ้าขายเสร็จปั๊บไอ้เงินมันมาจากไหนก็คือเงินจากบริษัทหรือว่าคนเติมเกมจากตรงเนี้ยเข้าไปนี่แหละโอเคไหมเติมเกมจากตรงเนี้ยเข้าไปในระบบพอระบบได้ไปเนี่ยระบบก็เอาไปแจกเป็นเหรียญ PIWI ให้ โอเคไหมเคลียร์ไหมแต่ทีเนี้ยมันมีปัญหานิดนึงครับตรงที่ว่าไอ้เกมเนี่ย คือผมเข้าใจนะ patch ล่าสุดอะคือว่าเนื่องจากไปดูที่สมุดเนาะ เห็นไหมครับว่าตอนนี้มันอัพมาแล้วนะครับ คือเลเวลตันอยู่ที่ 60 ไปแล้วจาก 50 ตัวเกมถือว่าทำออกมาได้ดีนะ อันนี้ต้องขอชมนะ ออกมาได้ดีเหตุผลเพราะว่ามันต้องการจะกินเงินเราครับ เหตุผลที่ตอนแรกคนยังเติมเงินเยอะๆ เพราะต้องการที่จะเลเวลให้ไวที่สุดถึงเวล 50 ถูกไหมเวล 50 ปั๊บเนี่ย แล้วมันค้างอยู่อันนี้เกือบเดือนแล้วเนาะ หลังจากมันอัพ patch ปุ๊บเนี่ย ไอ้ตรงเนี้ยมันก็เลยขยายเพื่อให้คนอ่ะเติมเงินกันล็อตใหม่ งงว่าไอ้พวกกลุ่มแรกนี่แหละไอ้พวกเวล 50 ให้ไป 60 ต่อมันคือมันต้องต่อเนื่องไง มันจะได้กินเงินตรงนี้ได้ของตัวเกมนะ ผมเข้าใจนะผมไม่ได้ว่านะที่จะเอาเงิน แต่ประเด็นคือว่าไอ้คนกลุ่มแรกเนี่ย มันน่าจะทำสัตว์ในส่วนนี้กันไปหมดแล้ว และไอ้เงินที่คนส่วนใหญ่เอาไปเติมเนี่ยคือการทำสัตว์เป็นหลักครับ ส่วนอาวุธชิ้นส่วนหรือว่านู่นนี่นั่นเนี่ยสำหรับคนเล่นเป็นแล้วอ่ะจะเอาแค่อาวุธประมาณนี้มาตีบวกครับ จะไม่มีใครเอาแบบของสีม่วงไปตีบวกเลย โอเคไหมยกเว้นแบบทำของทองเลยทีเดียวอ่ะเลเวล50กว่าป่ะ ซึ่งตอนนี้ปลดแล้วเดี๋ยวก็น่าจะทำกันละ แต่ประเด็นก็คือว่าจะมีคนเล่นหรือเปล่าในอีกเรื่องนึงคุณลองดูในเมืองดิ ตอนนี้โคตรล้างเลยเห็นป่ะ ล้างมากนะตอนนี้ผมลองไปที่ คนไปกันเยอะๆแล้วกันจะมีอยู่2จุดนะครับเนี่ยคนมันบางตาอย่างเห็นได้ชัดอ่ะ เคลียร์ป่ะอันเนี้ยถือว่าที่ซื้อยานี่ถือว่ามีเยอะแล้วนะเนี่ยถือว่าคนเยอะแล้วนะแต่วันนี้คนเปิดอ่ะบอกเลยฮะเพียบ 10-20 คนอ่ะมาออกันอ่ะและอันนี้คือแค่เซิร์ฟเดียวนะครับอันนี้ผมลองไปที่คลังดูนะส่วนใหญ่คนจะหลักๆอยู่แค่2ที่ดูดิ ที่คลังก็อยู่กันแค่นี้ ผมลองไปเซิร์ฟอื่นดูนะ เห็นป่ะ ทุกเซิร์ฟจะมีอยู่ประมาณนี้หมดเลยเห็นป่ะหมายความว่าคนเล่นน้อยลงอย่างเห็นได้ชัด เคลียร์ไหมอ่ะมาอันนี้คือประเด็นแรกนะฮะที่ผมต้องการจะบอกและอยากบอกให้เข้าใจนะครับว่าเหมือนเป็นเตือนๆมากกว่าเนาะถ้าใครอยากจะเติมมาครับก็ ชั่งใจให้ดีส่วนคนเติมไปแล้วอ่ะตอนนี้พูดกันตามตรงนะในกลุ่มคือเทขาย ID กันเละมากตอนนี้นะเละเลยครับคือคนแบบ ID ฟูๆทั้งนั้นอ่ะส่วนใหญ่ที่เห็นนะแต่แบบถ้าสุดเลยอ่ะผมเข้าใจว่าอาจจะยังไม่ขายเพราะว่าเสียดายที่เติมไปแล้วหรือว่าอาจจะแบบเล่นเกมที่ชอบเฮ้ยอันนี้ผมเข้าใจนะผมเข้าใจผมไม่ได้ว่านะโอเคไหม แต่ รู้ไม่รู้ดิเหมือนเกมมันไม่รักเราเลยอ่ะ มาอันดับต่อมาเดี๋ยวผมพาไปดูอะไรหน่อยตอนนี้นะครับเราอยู่ในหน้าของเกมยอดนิยมเนาะจากอันดับสิ่งที่ผมอยากจะเอาให้เห็นน่ะไอคลิปที่แล้วที่ผมลงไปอ่ะเป็นคลิปเตือนอ่ะผมเอาให้ดูแล้วเนาะเกม seal น่าจะอยู่อันดับที่ 80-90 ประมาณนั้นนะครับไม่เกิน1เดือนทีนี้ผมอยากให้มาเปรียบเทียบอันนี้เกม seal เนี่ยเป็นเกมที่มีค่ายเกมรองรับเป็นเกมลิขสิทธิ์แท้ ย้ำก่อนแท้แต่ไอเกม Demon Slayer อ่ะคือที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้ ที่ลงคลิปอยู่ตอนนี้ ที่เข้าใจกันเนี่ยคือเป็นเกมเถื่อนครับแต่เกมเถื่อนนะตอนนี้เปิดมาน่าจะใกล้ๆครึ่งเดือนละ คุณเห็นอะไรไหมครับ ผมต้องเปรียบเทียบเนาะจะได้เห็นภาพกันนะครับอย่างแรกเลยคุณดูที่รีวิวครับ คุณเห็นไหม โหแบบ5ดาวทั้งนั้นเลยอ่ะเนื่องจากตอนนี้ที่เล่นอยู่เกมไม่มีอาการหลุดเด้งนะครับหลุดเด้งคือไม่มีนะครับแล้วพอปิดเซิร์ฟ1ทีเนี่ยเขาบอกตรงเวลาและเปิดตรงเวลาด้วยงงว่าเช่นปิด2ชั่วโมงก็2ชั่วโมงเปิดเวลาไหนก็คือเวลานั้น นั่นเองไม่เลื่อนนะไม่มีเลื่อนด้วยแล้วตัวเกมอ่ะถือว่าออกแบบมาได้ดีทั้งระบบเกมหรือทุกอย่างดีหมดเลย เกม seal ผมไม่ได้บอกว่าไม่ดีนะเกม seal ระบบก็ดีครับและดีมากด้วยแต่มันห่วยที่คนดูแลเคลียร์นะอันดับต่อมาอ่ะทีนี้คุณลองเลื่อนดูผมอยากเอาให้ดูก่อนมีเกมบูมจำได้ไหมก่อนหน้านั้นอ่ะไอคลิปเตือนอ่ะผมก็มีเกมบูมเปรียบเทียบเนาะลองดูกันใหม่ครับเกมบูมเป็นยังไงครับ ดูดิ ชัดเจนนะ5ดาวแบบเป็นไงเกือบสุดเป็นไงนี่เกมย้อนยุคเหมือนกันเลยนะแบบไม่มีอะไรผิดเพี้ยนเนี่ยนะแต่เกมไม่ยังติดอันดับและก็ยังติดอยู่ ชัดเจนไหมครับเนี่ยก็ยังติดอยู่เลยสมมุติถ้าผมเป็นคนเติมเกมเนี้ย ผมมีกระจิกกระใจอยากเล่นต่อปะ มีแน่นอนทำไมเอ้าก็คนมันยังเล่นน่ะรีวิวมันดีอ่ะติดอันดับ1มาตั้งเท่ากับ seal ที่ผมทำรอบที่แล้วอ่ะพอๆกันเลยอ่ะแต่ติดอันดับอยู่เลยอ่ะแปลว่าเกมอย่างนี้น่าเล่นไหมถ้าเห็นงี้ผมก็อาจจะกลับไปเล่นนะเห็นปะชัดเจนนะอ่ะทีนี้เรามาดูเกม seal กันบ้างครับ อันนี้เพเดเพิ่งมาเนาะช่างมัน อันนี้ต้องเลื่อนดูอันดับเนาะ เผื่อว่าอันดับมันขึ้นไล่กันช้าๆครับไล่กันช้าๆ คือทำไมผมต้องเอาตรงนี้ให้ดูเนี่ยมันเป็นการการันตีครับว่าคนน่ะ เล่นน้อยลงแล้วทีเนี้ยผมอยากบอกอะไรเพิ่มเติมก็คือว่าในส่วนของเกมที่คนน้อยลงอ่ะเกมมันจะไม่น่าเล่น ทำไมเพราะว่าเกม seal เสน่ห์ของมันก็คือการ PVP ชัดเจนก่อนนะการ PVP การฆ่ากันทำ ID มาสุดๆเพื่อเอาไปฆ่าอีกคนนึงแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีเปิด PVP นะครับแล้วให้ทำตัวละครฆ่ามอนอย่างเดียวมันก็ไม่ใช่เรื่องป่ะแล้ว PVP ก็ไม่มีด้วย ดูดิแล้วถ้าคนเล่นน้อยลงแล้วใครจะไป PVP กับคุณอ่ะเห็นป่ะและจะมีใครเติมเงินเพื่อไป PVP ด้วย เห็นป่ะ200อันดับไม่มีนะครับตอนนี้คือตกต่ำมากกว่านั้นแล้วนะหมายความว่าหลังจากนี้เกมมันจะตกไปอีกเรื่อยๆครับโดยที่คนจะเลิกเล่นเรื่อยๆถ้าไม่เชื่อลองไปดูในกลุ่มเอาผมอยากแนะนำแบบนี้ดีกว่านะครับคือผมไม่ได้อยากมาชักชวนว่าให้เลิกนะแต่ผมอยากถ้าเป็นไปได้แชร์ให้ GM ดูหน่อยคือแบบมึงรู้ตัวได้แล้วอะว่ามึงทำระบบเกมเน่ามากคือเกมดีอะเกมดีๆอะที่เขารักกันอะ คือมึงทำอย่างนี้ได้ยังไงวะคือผมก็ไม่เข้าใจอะว่ะก็เป็นดังนี้สำหรับคลิปนี้นะครับก็เตือนกันไว้เนาะถ้าใครเติมแล้วอ่ะมันเอาคืนไม่ได้เนาะส่วนถ้าจะ refund ก็เป็นอีกเรื่องนึงส่วนถ้าใครยังไม่เติมเนี่ยลองคิดดีๆนะครับหลังจากดูคลิปนี้แล้วนะก็คิดเยอะๆอ่ะว่าคุณจะเติมแน่นะเพราะว่าเกมทำมาใหม่ไอ้พวกแบบเติมเงินอยู่ในร้านค้าเนี่ยไม่เคยบกพร่องครับแต่ว่าเวลาเซิร์ฟปิดเปิดมึงแม่งไม่เคยตรงเลยโอเคป่ะเช่นบอกเมื่อวานอ่ะเปิดเที่ยงครึ่งแม่งล่อมาบ่ายสองบ่ายสองเสร็จ4 โมง4 โมง6 โมง6 โมงเสร็จบอกเปิดเล่นได้ไม่เกิน1ชั่วโมงแม่งหลุดเข้าหลุดเข้าหลุดเข้าหลุดอย่างนั้นอ่ะ เคลียร์ว่าคือเฮ้ยคือมัน นี่เกมนะเว้ยเราไม่ได้ทำสนามเด็กเล่นกันนะเว้ย <laughs> บอกว่าคือมันควรตรงเวลาป่าวะ สรุปทำคลิปมาแม่งบ่นอย่างเดียวคือ GM มึงรู้ตัวได้แล้วอ่ะคือมึงทำเกมห่วยมากคือเกมดีอ่ะผมบอกก่อนเกมดีระบบเกมทุกอย่างดีหมดทำไมนะอย่างไอ้ระบบสัตว์เลี้ยงเนี่ยต้องเอาสัตว์มาย่อยเพื่อเอาไปทำตรงนี้เป็น EVO แล้วก็ไปลุ้นอีกทีใช่ป่ะว่าจะได้ตัวที่เราชอบไหม ระบบนี้มันดีครับมันจะทำให้คนย่อยเรื่อยๆแล้วก็ตัวเกมเนี่ยมีแจกตรงนี้ ให้เราเรื่อยๆเหมือนกันผมก็เลยมองระบบเกมตรงนี้มันดีทุกอย่างไม่ดีหมดแล้วระบบตีบวกอาวุธใช่ป่ะ ตีพลาดคุณก็ต้องไป ในส่วนของตีใหม่จนกว่ามันจะได้ตามที่เราต้องการอ่ะแล้วก็เอามา combat กันบวก10 12 13ว่าไปนะครับแต่ว่า อย่างที่เห็นน่ะ อย่างที่เห็นนี่แหละอันเนี้ยได้แล้วของสีทองนะครับ เกมมัน rate มันก็ไม่ได้โหดมากมายอ่ะแต่แบบผมเสียดายไง ได้ฮู้ก็ไม่มีอะไรอันนี้มาเปิดให้ดูเฉยๆนะ นั่นแหละหลักๆคืออยากบอก GM อ่ะคือควรรู้ได้แล้วอ่ะถ้าเป็นไม่ได้แก้ตอนนี้ยังทันนะครับยังทันนะอย่าถลำลึกไปมากกว่านี้แล้วก็ในส่วนของเหรียญ PIWI อ่ะเป็นไปได้อ่ะ คือมันโหตอบยากเลยว่ะ คือรอบแรกอ่ะแจกยังไม่ตรงเลยอ่ะแล้วทำไมหน้าด้านแจกต่อรอบ2ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะถ้าเป็นไปได้ก็ ควรจะหยุดไปก่อน นะแจกแล้ว พูดไม่ออกเลยกูก็เป็นดังนี้แล้วกันสำหรับเกม SEAL น้องส่วนถ้าใครอ่านอันอะไรยังไงก็ใต้คลิปคอมเมนต์กันได้แล้วถ้าเป็นไปได้อะส่งแชร์ให้ GM บ้างก็ดีครับคือเป็น feedback ของผู้เล่นส่วนตัวผมอาจจะไม่ได้เล่นครับผมไม่ได้เล่นตั้งแต่ลงคลิปรอบที่แล้วอะแต่ผมเข้าดูเรื่อยๆว่าเกมดีแล้วหรือยัง เกมดีกูจะได้เล่นไงเพราะว่ามีคนบอกว่า ให้เวลา GM ขอหน่อยเนี่ยแม่งผ่านมา1เดือนแล้วและเกมมึงอะเกมลิขสิทธิ์แท้นะเว้ย เนี่ยลิขสิทธิ์แท้นะเว้ยแต่ไอเกมเนี้ย มันไม่ใช่ลิขสิทธิ์แท้แต่ว่าทำไมมันยังติดอันดับและคนยังเล่นเยอะและคนยังชื่นชมกันเยอะด้วย โอเคป่ะถึงแม้ว่าเติมเงินแล้วเงินไม่เข้าติดต่อ GM ไป GM ก็เคลียร์เงินให้เลยอะไรแบบนี้แต่ส่วนเกม SEAL ที่เราเล่นอยู่อ่ะบางคนเติมเงินไม่เข้าแล้ว คือไปบอกกับ GM แม่งไม่อ่านก็มีงงว่าเป็นวัน2วัน3วันก็ไม่อ่านผมไม่รู้ว่าล่าสุดเป็นยังไงนะดังนั้นผมเลยไม่ค่อยแนะนำไงก็หวังว่าน่าจะเข้าใจกันในหลายๆจุดนะครับก็เป็นไปได้อยากให้แก้เนาะเพราะว่าจะได้กลับมาเล่น